สวัสดีครับวันนี้นะครับผม มีร้านขายของเก่านะครับเอาเครื่องปริ้นมาขายให้นะครับผมพวกนี้นะครับผมรับซื้อไว้นะครับผมเครื่องละ200นะครับผมก็คือเปิดติดนะครับแต่เราไม่รู้ว่าเครื่องจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม เห็นไหมครับตัวเครื่องนะครับก็จะเลอะๆหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะลองเช็คตัวไหนดูนะครับผมก็ ดูจากเครื่องก็ เดี๋ยวลองตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวลองเช็คดูว่ามันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับผม เครื่องนี้ ครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็มาเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คดูก่อนว่าเปิดติดมันจะมีอาการ error อะไรไหมครับ เพราะว่าดูจากเครื่องแล้วก็ค่อนข้างที่จะเขอะนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเสียบเครื่องดูนะครับผม ตัวนี้เครื่องเขาต่อหมึกทิ้งมาด้วยนะครับผม แล้วก็เอา ที่ทิ้งหมึกมาใส่ก่อนนะฮะเพื่อกันไม่ให้หมึกมันเลอะนะครับผม เดี๋ยวเปิดเครื่องดูก่อนนะครับผม ไฟกระพริบนะครับตัวนี้ นะครับไฟกระพริบ5ครั้งนะครับ1 2 3 4 5จะเป็นไฟวนนะครับ1 2 3 4 5ถ้าลักษณะนี้ตลับนะครับผมจะมีปัญหานะครับผมอาจจะสกปรกหรือว่าตลับเสียนะครับผม ส่วนมากจะเป็นตลับสีนะครับเดี๋ยวเราจะ เปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับผม เนี่ยเราจะบีบนะครับผม เดี๋ยวจะเช็คตลับก่อนนะครับเพื่อให้เครื่องมาใช้งานได้ก่อนนะครับบีบตัวนี้นะครับดูลูกศรเห็นไหม บีบแล้วยกขึ้นนะครับผม เราถอดตลับออกมาดูก่อนนะครับดูตรงหัวพิมพ์นะครับบางทีมันสกปรกนะครับสองหัวเลยนะครับผม เราถอดมาสองหัวแล้วก็ทำความสะอาดนะครับถ้าไม่มี นั้นก็ถ้าไม่มีน้ำยาทำความสะอาดเราก็ใช้น้ำอุ่นนะครับผมเช็ดนะฮะ ผมจะใช้ทิชชู่นะครับ เช็ดตรงหัวพิมพ์นะครับผมบางทีมีคราบเลอะหมึกเห็นไหมครับ เช็ดแล้วก็เอาทิชชู่แห้งนะครับเช็ดให้แห้งนะครับผม ดำเหมือนกันนะครับผมเช็ด ให้แห้งนะครับจากนั้นเราก็เอาตลับนะครับใส่กลับนะฮะเช็ดให้แห้งนะครับผม ใส่กลับนะครับใส่กลับแล้วก็ กดลงนะครับปิดปิดนะครับผม จากนั้นนะฮะเราก็จะเช็คตัวเครื่องนะครับผมตัวเครื่องจะมีเซ็นเซอร์ด้านข้างคือตรงนี้นะครับผม ในรูเซ็นเซอร์นะครับผมจะเช็ดทิชชู่นะครับยัดลงไปนะฮะ ทิชชู่หรือใช้พวกไขควงหรือพวกอะไรก็ได้นะครับ ทิ่มลงไปนะฮะ เพื่อให้เครื่องมันทำงานได้นะครับผม เราก็จะดูว่า อาการ error หายไปหรือเปล่านะครับผม บางทีเราซื้อเครื่องมากับร้านขายของเก่าบางทีมันก็เหมือนวัดดวงนะครับผมเราก็ต้องซื้อมาซ่อมอีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วเรามาดูอาการไฟกระพริบจะหายไปหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม เอาฝาลงก่อน เห็นไหมครับ อาการที่ไฟสีส้มกระพริบ5ครั้งหายไปแล้วนะครับผมก็คือเราทำความสะอาดหัวพิมพ์เมื่อกี้เนาะคราวนี้เราก็ต้องมาดูว่าหัวพิมพ์นะครับมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมจะไล่น้ำหมึกให้เข้าในตลับก่อนนะครับผม ต้องดูว่าน้ำหมึกมันมีหรือเปล่านะในแทงถ้าไม่มีน้ำหมึกก็ต้องเติมหมึกเข้าไปก่อนนะครับผม เบื้องต้นวิธีเช็คง่ายๆนะครับก็เหมือนเดิมนะครับบีบแล้วยกขึ้นนะฮะถอดตลับออกมาแล้วก็เอาทิชชู่นะครับซับดูนะครับว่าหมึก เนี่ยซับดูว่าหมึกมันออกหรือเปล่านะครับผม เนี่ยซับดูนะครับ เนี่ยหมึกไม่ออกนะครับ สีดำก็ไม่ออกนะครับผมแต่เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะลองล้างหัวดูก่อนนะครับผมโดยการ ดูดหมึกนะครับผมเอาหัวเสียบเข้าไปเลยนะครับผมเอาหัวเสียบเข้าไปให้มันตรงรูนะครับ แล้วก็ด้านมือนิ้วด้านหลังกดนะครับกดจุกเนี่ยลงฮะมันจะล็อกตลับไว้นะครับผม เห็นไหมฮะมันจะล็อกตลับไว้นะครับจากนั้นเดี๋ยวผมจะใช้ตัวดูดน้ำหมึกนะครับดูดหมึกให้เข้าตลับนะครับผม ก่อนอื่นใช้ทิชชู่รองนะฮะรองใต้หัวพิมพ์ไว้นะครับเพื่อไม่ให้หมึกมันเลอะนะฮะ ผมจะใช้ตัวดูดหมึกนะครับตัวนี้ผมสอนทำแล้วนะครับเข้าไปดูในคลิปเก่าได้นะครับผมจะประกบหัวพิมพ์นะครับผม แล้วดูดน้ำหมึกนะครับผม สังเกตไหมครับหมึกจะวิ่งมาตามสายนะครับผมเห็นไหม สีมันหมดนะครับผม เดี๋ยวเบื้องต้นผมต้องเติมหมึกเข้าไปก่อนสักนิดนึงนะฮะเพื่อให้มันมีหมึกในตัวตลับนะครับไม่งั้นเราจะไล่น้ำหมึกไม่ได้นะฮะ เติมหมึกก็ง่ายๆนะครับผมก็ เปิดจุกก็เติมตามสีได้เลยนะครับผมไม่ต้องเติมเยอะมากนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าหัวพิมพ์มันใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ผมเติมหมึกก่อนนะครับผมเติมให้ครบทุกสีนะครับผม หลังจากที่เราเติมหมึกแล้วเดี๋ยวเราจะดูดหมึกใหม่นะครับผม อันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะดูดหมึกใหม่สังเกตหมึกในสายนะครับมันจะวิ่งเข้ามาในสายนะครับผม เห็นไหมครับหมึกก็จะเข้ามาในสายนะครับทุกสีนะครับ เราดูดให้หมึกมันเข้าในตลับนะครับผม พอเราดูดเสร็จนะครับผม มือนึงนะครับเราใช้ตัวนี้นะครับเปิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะทับสายนะครับผมเพื่อที่จะกดทับสายไม่ให้หมึกมันวิ่งย้อนนะครับผมเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวทับสายถ้าเราไม่ยกตัวนี้ขึ้นนะครับผมมันจะทำให้หมึกมันวิ่งย้อนนะครับผมคราวนี้เราจะมาซับดูหัวนะครับผม เห็นไหมครับ หัวหมึกนะครับถอดออกมาได้เลยนะฮะ มาซับดูนะครับหลังจากที่เราดูดหมึกแล้วนะครับผมเห็นไหมครับหัวออกมาครบคราวนี้เราจะมาดูกันว่าหัวมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะดูดหัวสีดำด้วยนะครับเพราะดำก็ไม่มีเห็นไหมครับ ดำก็ขาดนะฮะ อันนี้ก็เครื่องละ200นะครับเราซื้อมานะฮะ ประกบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดูดนะครับสังเกตน้ำหมึกจะวิ่งนะครับผมเห็นไหมครับ นี่นะครับดูดให้เหมือนเดิมนะครับผมพอหมึกมันเข้าในตลับ เยอะแล้วนะครับผมเราก็ ยกขึ้นนะครับเหมือนเดิมนะฮะ ค่อยๆถอดออกนะครับผม เนี่ยที่เอาทิชชู่รองไว้นะเห็นไหมเพื่อที่ไม่ให้หมึกมันไหลลงข้างล่างนะครับเลอะข้างล่างนะครับผม แล้วก็ถอดหัวออกมาดูนะครับผม นี่นะฮะ มาซับดูว่าหมึกมันออกหรือเปล่านะครับเห็นไหมครับมันออกมา เท่ากับเส้นของหัวพิมพ์เลยนะครับเห็นไหม หลังจากนั้นเราก็ต้องมาเทสดูว่าหัวจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม แล้วก็กดแล้วก็เอาลงเอาลงนะครับ เอาเครื่องลงนะฮะ หลังจากที่เราดูดหมึกอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาเทสดูก่อนนะครับผมเบื้องต้นนะครับเมื่อกี้เราเพิ่งดูดหมึกในหัวพิมพ์ไปเนาะคราวนี้เราจะมาล้างหัวพิมพ์ก่อนนะครับโดยที่การล้างหัวพิมพ์นะครับเราจะยังไม่ต่อคอมพิวเตอร์นะครับผมเราจะกด ปุ่ม stop reset นะครับให้ไฟสีส้มตรงคำว่าเนี่ยครับรูปเครื่องหมายฟ้าผ่าเนี่ยกระพริบ2ครั้งนะครับดูนะครับผม1 2นะครับผม นะพอไฟกับสีส้มกระพริบ2ครั้งเราก็เอามือออกนะครับผมเครื่องก็จะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับใช้เวลาประมาณ1นาทีนะครับผมในการล้างหัวพิมพ์นะครับหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาเทสดูอีกรอบนึงนะครับว่าหัวพิมพ์มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ดูสภาพเครื่องนะครับ เดี๋ยวถ้าหัวพิมพ์มันใช้ได้หรือมันออกเราค่อยทำความสะอาดเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวรอให้เครื่องมันทำความสะอาดเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเทสไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมหลังจากที่เราทำความสะอาดเครื่องนะครับ แล้วก็เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องก็ดูใหม่ขึ้นนะครับผมใช้เป็นตัวสเตคลีนนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นตัวเช็ดทำความสะอาดตัวเครื่องนะครับ ผมซื้อจากเซเว่นนะฮะ หลังจากนั้นนะครับผมที่เราล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหมครับคราวนี้เราจะมา test ดูนะครับ ว่าหัวพิมพ์มันใช้ได้หรือเปล่านะครับผม โดยการกดปุ่ม stop reset ให้ไฟสีส้มกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ ดูนะครับผม แล้วก็ปล่อยนะครับผม จากนั้นเครื่องจะทำการ test หัวพิมพ์ออกมาดูนะครับผม หัวพิมพ์นะครับ ใช้ได้นะครับ สีเนี่ยใช้ได้100%แต่ดำขาดนะครับผมถ้าเป็นในลักษณะนี้นะครับผมถ้าจะช่างใช้งานอยู่นะครับ ก็ เราก็ไปตั้งค่าการพิมพ์ให้เป็นคุณภาพสูงนะครับ ตัวหนังสือจะไม่เป็นเส้นนะเนาะเวลาใช้งานนะครับผมถ้าเป็นเครื่องที่เพื่อนสมาชิกใช้เองนะแต่ถ้า จะใช้ให้ได้100%ก็ต้องซื้อหัวดำมาเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองปริ้นตัวหนังสือมาให้ดูนะครับ ตอนปริ้นตัวหนังสือผมจะปริ้นค่าปกตินะครับผมก็คือผมจะ test ปริ้นปกตินะครับผม นี่นะครับผมไม่เซตค่านะจะเป็นค่าปกติก่อนนะครับจะมาดูกันว่าถ้าเราปริ้นค่าปกตินะครับตัวหนังสือจะเป็นแบบไหนนะครับผม นี่นะครับถ้าปริ้นปกติออกมาสังเกตไหมครับตัวหนังสือมันจะขาดนิดๆนะครับผมเพราะว่าหัวพิมพ์มันไม่100%นะครับผมเห็นไหมฮะ หัวพิมพ์สีดำมันขาดนะครับปริ้นออกมาตัวหนังสือก็จะมีขาดบ้างนะครับผม แบบนี้นะครับผม ถ้าแบบนี้ถ้าเพื่อนสมาชิกไม่ได้ซีเรียสก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับผมแต่ถ้าลูกค้า อยากจะใช้งานต่อก็คืองบยังไม่มีนะครับผมงบยังน้อยอยู่นะครับก็สามารถตั้งค่าการพิมพ์ให้เป็นคุณภาพสูงได้เดี๋ยวผมจะ ตั้งค่าให้ดูนะครับผมเวลาปริ้นนะครับผม ไม่ว่าเพื่อนสมาชิกจะปริ้นในซอฟต์แวร์ไหนนะครับผมมันก็จะมีคุณสมบัติการพิมพ์นะครับผม นี่ครับผม นะครับตรงปริ้นนะครับ quality ตรงนี้นะครับเลือกให้มันเป็น high นะครับเห็นไหมครับ เลือกให้มันเป็น high นะครับผมแล้วก็โอเคนะครับผมไม่ว่าจะปริ้นใน Word ใน Excel ต่างๆนะครับก็ตั้งให้เป็น high นะครับผม เครื่องมันจะปริ้นช้าลงนะครับผมแต่หัวพิมพ์มันจะไม่ขาดนะครับผม อันนี้ซื้อมา200เมื่อวานนะฮะเครื่องละ200ก็ โอเคครับผมดูแล้วก็สภาพเครื่องก็ใช้ได้นะครับผมสภาพเครื่องดีนะครับผม หัวพิมพ์ก็ ใช้ได้ 100% หัวหนึ่งอีกหัวหนึ่งก็ไม่ 100% ถ้าลักษณะนี้ก็ ถ้าเป็นของ user ที่ใช้งานเองก็ใช้งานได้ครับเอามาปริ้นงานทั่วไปงานเอกสารถ่ายเอกสารได้ไม่น่าเกลียดนะครับผม แต่ถ้าจะให้ 100% แล้วก็แค่เปลี่ยนหัวดำหัวหนึ่งนะครับก็จบแล้วฮะ ก็ประหยัดเครื่องไปเยอะเพราะเครื่องรุ่นพวกนี้ถ้าซื้อใหม่ก็ประมาณ 3,900 ประมาณนะฮะเกือบ 4,000 นะครับผม เห็นไหมครับ ไม่เป็นเส้น นี่ก็ใช้งานได้ต่อสบายนะครับผมถ้าปริ้นรูปก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง test ปริ้นรูปให้ดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะปริ้นรูปให้ดูนะครับผมปริ้นรูปไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ตั้งค่าการพิมพ์ให้เป็นโหมดรูปภาพอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะปริ้นสี่รูปนี้นะครับผมก็จะ เลือก Copy สี่รูปนี้นะครับผม เห็นไหมครับคลิกขวานะครับแล้วก็ ปึ๊บคลิกขวาที่รูปภาพนะครับผม แล้วก็สั่งปริ้นนะฮะ คลิกขวาที่รูปภาพนะครับแล้วก็ สั่งปริ้นนะครับผม นี่นะครับผม ผมจะเลือกเป็นสีภาพในแผ่นเดียวนะครับผมนี่ครับผมจะปริ้นสีรูปนี้นะครับผม เครื่องปริ้นนะครับก็เลือกให้มันเป็นเครื่องของเรานะครับผมเป็น G 2000นะครับรุ่นนี้นะเห็นไหมครับผมจะเลือกเป็น G 2000นะครับ แล้วก็ตรง กระดาษนะครับให้เลือกเป็นกระดาษมันนะครับถึงเราใส่กระดาษ ธรรมดาหรือกระดาษ แบบปกติเราก็ต้องเลือกเป็นมันนะครับผมเป็นกระดาษ glossy ตรงที่2นะครับตรงเนี้ย นะตรงเนี้ยเพราะว่าไม่งั้นเราจะตั้งค่าการพิมพ์ไม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับตรง auto เราก็จะมาตั้งเป็น high นะครับผมเห็นไหมครับ กระดาษ glossy แล้วก็เนี่ยผมจะสั่งปริ้นเลยนะ ครับ ปริ้นรูปก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับผมปริ้นรูปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะเราตั้งค่าการพิมพ์ให้มันเป็นคุณภาพสูงนะครับเครื่องพิมพ์นะครับหัวพิมพ์มันจะปริ้นย้ำที่เดิมนะครับมันจะทำให้ปริ้นภาพออกมาได้สวยนะครับต่อให้เราซื้อเครื่องใหม่แล้วหัวพิมพ์มันใช้งานได้ 100% นะครับผมเวลาเราปริ้นรูปเราก็ต้องตั้งค่าการพิมพ์ให้มันเป็นโหมดรูปภาพนะครับเพราะว่าไม่งั้นนะครับเครื่องปริ้นเวลาเราสั่งงานนะครับมันจะเป็นโหมดเทคคือโหมดตัวหนังสือถ้าเวลาเราปริ้นรูปแล้วเราไม่ตั้งค่ามันนะครับมันจะ auto เป็นโหมดเทคทำให้ ตัวปริ้นภาพเนี่ยเป็นเส้นนะครับภาพไม่สวยภาพจะสีออกจืดๆนะครับสีไม่คมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรูปกันนะครับ ว่าสีจะออกมาเป็นลักษณะไหนนะครับผม เพราะว่าถ้าเพื่อนๆใช้งานเองอ่ะเวลาปริ้นออกมานะครับมันไม่มีผลอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ต้องการ ความไวในการพิมพ์ก็คือเรายังใช้งานได้อยู่วันหนึ่งปริ้นไม่กี่แผ่นเราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับผมแต่ถ้าเราปริ้นไวเห็นไหมครับ ถ้าเราปริ้นไวเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นแต่มันอ่านออกครับถ้ามันอ่านออกมันก็โอเค บางคนเขาไม่ได้ซีเรียสมากนะก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์เพราะหัวพิมพ์ค่อนข้างที่จะแพงนะครับผม ตอนนี้หัวพิมพ์ก็อยู่ที่ราคาประมาณ 900 ถึง 1,200 บาทนะครับอยู่ช่วงนี้นะครับผม แต่ถ้าเราปริ้นละเอียดเห็นไหมครับมันก็ไม่เป็นเส้นนะครับก็ไม่ได้ช้ามากปริ้นงานได้ปกตินะครับผมปริ้นรูปแทบไม่มีผลอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเราตั้งค่าเป็นโหมดรูปภาพอยู่แล้วนะครับปริ้นออกมาสีก็จะสวยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆสมาชิกไม่เข้าใจตรงไหนนะครับหรือว่าผมอธิบายตรงไหนเราไม่เข้าใจนะครับสามารถ เม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมสามารถสอบถามได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะตอบพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม เพราะบางทีผมอธิบายไปบางทีเพื่อนสมาชิกอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมก็สามารถ สอบถามเข้ามาได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับผม เห็นไหมครับปริ้นออกมาจะแห้งเลยนะครับสีนะครับสามารถจับได้เลยมันจะไม่เลอะมือนะครับผมภาพก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับผม เห็นไหมครับเครื่องตามจริงเครื่องพวกนี้อันนี้ผมก็ไปติดต่อร้านขายของเก่านะครับผมเวลาเขามีเครื่องมาก็ถ้าเครื่องเปิดติดนะครับเปิดติดไม่ error อะไรก็ผมจะซื้ออยู่ที่100 ถึง 200 บาทนะครับผมซื้อมาเอาไว้เป็นอะไรบ้างหรือว่าซื้อมาเอาไว้เช็คบ้างนะครับผม ถ้าลักษณะแบบนี้ผมก็จะเอามาตรวจเช็คอะไรนะครับผมถ้าใช้ได้ก็จะ ขายเป็นเครื่องมือสองถูกๆนะครับผมให้เพื่อนสมาชิกหรือลูกค้าของทางร้านเอาไว้ใช้งานนะครับ เห็นไหมครับ เป็นรูปออกมาก็เนี่ย สวยไม่เป็นเส้นนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ